พากันแวะมาดูสระว่ายน้ำก่อนนะคะ จริงๆวันนี้ตั้งใจว่าจะพาลูกว่ายน้ำนะ แต่ก็ต้องออกกันไปก่อนค่ะ นี่จ้าสระว่ายน้ำของเรานะจ๊ะ ไปค่ะ
Mamma.
อืม เฮ้ยโอกาไปกินอาหารเช้ากัน
Jag skrattat om jätterena.
ค่ะ เดินออกมาจากประตูเมื่อกี้มีคุณลุงนั่งกินขนมอยู่ค่ะ เขาก็เลยถามว่ากินไหม เป็นภาษาบ้านเขานะ ฟังไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ แต่ว่าเขาอะทำท่ายื่นซองขนมมาให้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เด็กคุณพ่อก็เลยบอกว่าเอาสิลูก <laughs> ก็ได้เลยได้มาคนละชิ้นสองชิ้นค่ะทุกคน ว้าว น้องแมว <laughs> ก็ระวังนะลูก <laughs> อุตส่าห์เดินมาที่โรงแรม โรงแรมหรูนะคะ คุณสามีบอกว่าโรงแรมห้าดาว เรากะว่าจะมากินอาหารเช้ากันค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้เปิดเป็นอาหารเช้าให้คนที่เดินมากินอะไรประมาณเนี้ย น่าจะต้องแบบว่าจอง <laughs> รถน่ารักมากเลยค่ะ เมื่อกี้เราไปกินอาหารเช้ามาแล้วนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูค่ะ ก็คือคุณสามีสั่ง American breakfast ไปค่ะ สองที่ สิ่งที่ได้มาก็คือ อ่า ชาค่ะ ได้ชามา ได้ชามาสองแก้วเนาะ เป็นชาที่เราเอาเขามีน้ำมาเป็นเป็นเหยือกเนาะ แล้วก็ชงชงชงกินเองอะไรประมาณเนี้ย แล้วเราก็นั่งรอไปค่ะ นั่งรอว่าเมื่อไหร่อ่า ขนมปังไข่อะไรอย่างเงี้ยจะเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> แต่ว่า American breakfast ที่นี่ไม่เหมือนที่ที่เราเคยกินนะ มีแค่ชาอย่างเดียวค่ะทุกคน <laughs> คุณสามีก็ได้ถามคนคนที่เขาเสิร์ฟเนาะ แล้วเขาก็บอกว่ามีแค่นี้แหละ ไม่ไม่มีขนมปังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ๋อ เราก็เลยเข้าใจแล้ว ว่าที่เรากินไปเมื่อกี้อร่อยดีนะ เขาจะเป็นแบบว่า อ่า ผลไม้ปั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มากินกับขนมปัง อร่อยดีนะ ผลไม้ปั่นเขาอร่อยมากๆเลยค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเก้าโมงแล้วนะ ร้านค้าต่างๆเริ่มเปิดแล้วค่ะ
Nu kommer, nu sjunger vi riktiga. Mm. Ett, två, tre, ett, två, tre, fyra,
น้องบอกว่าเดินไม่ไหวแล้ว ไปให้พ่ออุ้มพ่อก็ไม่อุ้มพี่ออก็บอกเดี๋ยวพี่อุ้มเองว่าซ่าน
Jag ska bära dig och sen.
Eh, eh, two adult and children free. Grazie.
Jättefint! Nu byter vi. Nej. Jo. Nej. Men om någon hackar mig då, då kommer jag ändå få tillbaka Roblox och då kommer jag ha samma power.
หลังจากที่พวกเรากินอาหารเช้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเราก็เดินกันต่อไปที่โรงละครกรีกโบราณค่ะ เพราะว่าเมืองนี้จะเป็นเมืองที่แบบว่าไม่ต้องใช้รถค่ะทุกคนค่ะ เราใช้การเดินเท้าเอานะ เพราะว่าเมืองที่เรามานั้นก็จะเป็นเมืองที่แบบว่ามีอะไรหลายๆอย่างอยู่ใกล้ๆกับที่พักของเราเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการใช้รถก็จะไม่สะดวกสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าที่จอดรถอะไรด้วยค่ะ มันจะลำบากมากๆเลยค่ะ รวมถึงถนนหนทางก็เล็กๆแคบๆค่ะทุกคนค่ะ ไม่สะดวกกับการใช้รถเลยจริงๆค่ะ และตอนที่เรามาถึงที่พักคนที่เขาดูแลเรื่องห้องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ได้แนะนำว่าจอดรถเอาไว้ที่พักดีกว่า แล้วก็เดินเอาค่ะ ส่วนตอนไหนถ้าอยากจะออกไปนอกเมืองก็เอารถมาใช้ได้ค่ะ แต่ว่าการใช้รถในเมืองนี้ก็จะไม่สะดวกจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็จะเดินกันไปที่ตลาดนะคะ มันจะมีถนนคนเดินเนาะ ตรงนั้นเราก็จะชอบไปกันค่ะ ไปหาอาหารเช้า ไปหาอาหารเย็นอาหารกลางวันก็แถวๆนั้นเลยค่ะทุกคน มาคราวนี้พวกเราก็ได้ทำกิจกรรมอยู่ใกล้ๆที่พักค่ะ ไม่ได้ไปไหนไกลแต่อย่างใดนะ เพราะว่าที่พักของเราก็อยู่ไม่ได้ห่างจากตลาดนัดหรือว่าที่ถนนคนเดินสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะฉะนั้นการเดินก็จะไม่ได้ลำบากอะไรมากมายค่ะ อืม สวยค่ะ มันมีทางเดินขึ้นไปนะ เดี๋ยวจะพากันเดินขึ้นไปข้างบนค่ะ ได้พี่ออก้าดูแลเลิกงอแงเลย ก่อนหน้านั้นอ่ะ บอกงอแงมากค่ะทุกคน อยากให้อุ้มตลอดเลย ตอนนี้ ตอนนี้เดินเองไม่มีปัญหาค่ะ ได้พี่ออก้าคอย คอยดูแลจับมือเดินอะไรประมาณนี้
Hej Oskar! Det är roligt att se dig. Mm.
Kan inte gå själv.
Kommer jag
Du går inte själv mer.
เมื่อกี้เดินเองเลยเดินมา ไม่รอแม่เลย แล้วพ่อแม่บอกว่าให้รอก่อนวิ่งหนีอีกต่างหากค่ะ มันเป็นทางขึ้นบันไดซึ่งมันจะเอ่อมีราวอย่างเงี้ยเนาะ แต่รูมันใหญ่มาก เราก็เป็นห่วงนะ ลูกไม่เข้าใจค่ะ
Jag går jätteläskigt.
Där nere var vi.
ว้าว
Pappa.
Där borta har vi varit.
Pappa.
อ่า
Efter det här, pappa.
เมื่อวานเราอยู่ตรงนี้กันนะคะ เมื่อวานที่สาถ่ายวิวให้ เอฟ ซี ดู
Pappa, efter det här.
จะเป็นมุมนี้ที่เราถ่ายลงไปที่ทะเลเนาะ
Det är vad det är.
Mm.
Vet vi orkade inte blåsa på chilla och bada. Nu faller jag liten mm,
ตรงนี้น่าจะเป็นจุดชมวิวทะเลนะคะ ไปกันเรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะ สาเองก็ไม่รู้ว่าเราจะไปตรงไหนหรอกนะ คุณสามีพาไปเราก็ไปค่ะ สาก็จะได้ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมด้วยนะสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากจะไปเที่ยวมาเที่ยวอิตาลีกับเราเนาะ ตรงนี้ก็คือมองเห็นทะเลเลยค่ะ อืม
Från på taket. Jaha. Ja.
ว้าว มุมนี้สวย
Då är
Titta då.
ว้าว สวย
One, two, three, four, five, six, six, six,
Jag tror det är skola det.
Seven. Så det, jag kollade nere.
ลูกของโอลีฟนะ ดกมาก ต้นใหญ่ด้วย ว้าวอลิเซียอักตาเดระวัง เฮ้ยลีโอ มุมสูงค่ะ อยู่ในร่มอ่ะ เย็นสบายมากเลย
We got got this woman on his
I feel so bad with his wife.
Vi faktiskt bara gå och köpa då den
ไปเรื่อยๆเลยค่ะคุณทุกคน <laughs> ตามสาไปเลย บางทีสาก็ถ่ายไปถ่ายไปแล้วมันก็จะยาวเกินไปนะ เพราะว่าบางทีก็ถ่ายแค่แบบว่า ถ้ามันถ่ายยาวไปเลย มันก็จะได้แบบติดๆกันเลยนะ นี่ค่ะ มุมนี้ก็จะเห็น มุมนี้ก็จะเห็นอ่าภูเขาไฟแบบชัดเจนเลย
Vi ska gå den vägen tillbaka.
โอ้ว้าว <laughs> ออสการ์โอ้ว้าวหล่อครับ อันไหนดูคนสวยสิ อุ้ยสวยค่ะ อัตตเบนได้หมวกกันคนละใบนะจ๊ะ
Vad är det?
เราจะพาลูกไปซื้อน้ำดื่มนะคะ แล้วก็จะพาไปว่ายน้ำที่ที่พักของเราค่ะ เราได้ซื้ออุปกรณ์ในการลอยน้ำมาให้แล้วนะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ เมื่อกี้แวะไปร้านค้าค่ะ ได้ผลมงผลไม้มากินกันด้วยค่ะ แซนด์วิชด้วยค่ะ นี่บรรยากาศข้างนอกห้องของเรานะคะ
Inte bada.
เตรียมพร้อมที่จะไปว่ายน้ำกันแล้วค่ะ
Yeah. Och bye bye Kina.
วิ่งก็เลยทางไปแล้ว
Vi ska bada. Så. Nu har jag duschat. Nu har jag duschat.
ปล่อยพ่อลูกเขาว่ายน้ำนะคะ เพราะว่าสามไม่สามารถค่ะทุกคน เมื่อวานนี้ก่อนที่จะเดินทางมาก็คือเป็นเมนพอดีเลย อดเล่นน้ำเลยค่ะ ดอกไม้อะไรไม่รู้ไม่เคยเห็นมาก่อน นี่ทุกคนจ้ะ มันคว่ำหน้าลงเนาะ เยอะเลยค่ะ
Ganska lätt.
Ja. Men bara om jag håller i dig.
Mm. Sen när du är trött på pappa kan du säga du kan sluta hålla mig. Och jag med. Och jag kom hit.
เฮ้ย
Nu vill jag gå till det var lite tur.
Det är Alicias tur.
Ja. Mm.
Snacka med ben. Nu simmar vi dit. Okej. Pappa håller i. Med armarna så.
Jag vill göra så här.
Nej. Kan du simma nu, Lille?
Nej.
Gör det.
Mm.
Ett, två.
Det ser så här.
โอ้
Det var lätt.
มาเที่ยวคราวนี้ก็รู้สึกว่าจะคุ้มนะ เพราะว่าเด็กๆได้ว่ายนงว่ายน้ำด้วยค่ะทุกคน ปกติไม่ค่อยได้อยู่ห้องติดห้องสักเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะตะลอนตะลอนไปกับรถนะ บางทีเราก็จะเช่าอยู่แค่นั้น แล้วก็เดินทางไปที่เมืองอื่นอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะอยู่บนรถกันเยอะมากกว่าค่ะ แต่ว่ามาคราวนี้คุณพ่อก็จัดการให้เด็กๆได้แบบมีความสุขอยู่ที่พักด้วยการหาที่ที่มีสระว่ายน้ำอะไรอย่างนี้เนาะ เด็กๆก็มีความสุขมากๆเลยค่ะทุกคน ถึงแม้จะยังว่ายน้ำไม่เป็นกัน แต่ก็มีความสุขที่ได้เล่นน้ำค่ะ ค่ะ แล้วคลิปในวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ จริงๆคลิปวันนี้ยาวกว่านี้นะ แต่ว่าสาก็ไม่สามารถที่จะตัดต่อให้ยาวยาวไปจนถึง สามสิบ นาทีได้ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นขอเป็นสองคลิปแล้วกันเนาะ สาเองก็ไม่ค่อยมีเวลาเลยค่ะทุกคนจ๋าก็มาท่องเที่ยวอย่างนี้ก็อยู่กับลูกอยู่กับสามีแล้วก็คุณสามีก็พาออกไปเดินนู่นนี่นั่นก็นั่นแหละค่ะ เลยไม่มีเวลาที่จะตัดต่อกลับมา ถึงบ้านก็เหนื่อยแล้วอยากจะนอนแล้วจริงๆอยากจะตัดต่อลงให้ เอฟ ซี ได้ชมทุกวันนะแต่ว่ามันไม่ไหวจริงๆค่ะเพราะฉะนั้นก็ทำเท่าที่ตัวเองไหวเนาะ ค่ะแล้วก็คลิปนี้พวกเราลากันไปแล้วค่ะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะแล้วยังไงก็อย่าลืมกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปด้วยค่ะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ